ห้าพันเนี่ยมันไม่แพงไปหรอก แล้วเดี๋ยวฉันต้องเอารถไปซ่อมอีกแล้วฉันก็ไม่มีรถขับไปตั้งหลายวันห้าพันอ่ะมันไม่คุ้มฉันหรอกนะ
ค่ะพี่ เดี๋ยวหนูโอนให้ได้ไหมคะ
ได้สินั้นเดี๋ยวเธอสแกนให้ฉันก็แล้วกันนะ
ได้ค่ะพี่
น้องไม่ต้องจ่าย
ทำไมอะคะพี่
รถคันนี้เป็นของผมเอง ผมว่างานนี้ไม่ต้องเรียกประกันหรอก เรียกตำรวจเลยดีกว่า
ขาฉัน ขาฉันเจ็บมากโอ้ยปวดจังเลย
เป็นไรไหมครับลุกไหวไหมครับเนี่ย
ฉันปวดขามากเลยค่ะ
ขาติดล้อครับตอนนี้นอกจากขาและเจ็บตรงไหนอีกไหมครับ
ไม่ค่ะ ตอนนี้เจ็บขาอย่างเดียวเลยค่ะ
มาครับเดี๋ยวผมช่วยนะครับ
ค่ะ
นั่งก่อนครับ เดี๋ยวผมโทรเรียกรถพยาบาลให้นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ ดูแล้วนั่งพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวน่าจะดีขึ้นนะคะ
ไหวไหมครับเนี่ย
ไหวค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
อ๋อพอดีเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ
คุณคะรถเป็นรอยตั้งเยอะเลยทำไมปั่นจักรยานแล้วไม่ดูทางล่ะคะดูสิรถฉันเป็นรอยแล้วคุณจะรับผิดชอบยังไง
นี่รถพี่เหรอคะ หนูขอโทษจริงๆค่ะ หนูคุยโทรศัพท์ไม่ทันได้ดูอะค่ะ เงยหน้าขึ้นมามันก็ชนเลยอะ
คุณคะรถฉันเป็นรอยตั้งเยอะสงสัยต้องเรียกค่าเสียหายแล้วล่ะค่ะ
น้องใจเย็นเดี๋ยวพี่คุยเอง คุณครับ รถไม่มีประกันเหรอครับถึงว่าเรียกค่าเสียหายเนี่ยผมว่าเรียกประกันง่ายกว่าไหมครับ
เรียกประกันน่ะมันช้าและฉันน่ะต้องรีบไปทำธุระอีก จ่ายเงินมาก็จบละง่ายดีจะจ่ายกับฉันหรือจะจ่ายกับประกันน่ะมันก็มีค่าเท่ากันน่ะแหละ
คุณไม่เห็นหรือไงเนี่ยมีคนเจ็บมีคู่กรณี ผมว่าเรียกประกันมาดีกว่านะครับ
จ่ายเงินสดมาเถอะน่ะจะให้ฉันมานั่งรอประกันเป็นชั่วโมงเนี่ยฉันไม่รอหรอกนะ ฉันน่ะรีบไปทำธุระของฉันและที่สำคัญนะรถมันก็จอดอยู่เฉยๆดันปั่นมาชนรถฉันเอง
ผมว่าคุณคุยไม่รู้เรื่องแล้ว ผมโทรแจ้งความเลยดีกว่า
พี่คะใจเย็นๆกันก่อนค่ะ ค่าเสียหายเท่าไหร่คะ เดี๋ยวหนูรับผิดชอบเอง
แบบเนี้ยค่อยน่าคุยด้วยหน่อย ดูจากรอยละเดี๋ยวฉันเอาแค่ห้าพันอ่ะเดี๋ยวจะไปทำสีเอง
โห ห้าพันเลยเหรอคะพี่ ลดให้หน่อยได้ไหมคะ
ห้าพันเนี่ยมันไม่แพงไปหรอก แล้วเดี๋ยวฉันต้องเอารถไปซ่อมอีกแล้วฉันก็ไม่มีรถขับไปตั้งหลายวันห้าพันอ่ะมันไม่คุ้มฉันหรอกนะ
ค่ะพี่ เดี๋ยวหนูโอนให้ได้ไหมคะ
ได้สินั้นเดี๋ยวเธอสแกนให้ฉันก็แล้วกันนะ
ได้ค่ะพี่
น้องไม่ต้องจ่าย
ทำไมอะคะพี่
รถคันนี้เป็นของผมเอง ผมว่างานนี้ไม่ต้องเรียกประกันหรอก เรียกตำรวจเลยดีกว่า
เอ้ารถคันนี้ของคุณเหรอคะ อ๋อ สงสัยฉันคงจำรถผิดคันนะคะ อุ๊ย สีเดียวกันด้วยอ่ะ สงสัยฉันจะจอดอีกซอยนึงอะค่ะ ขอโทษนะ ฉันจำรถผิดคัน
แน่ใจเหรอ ว่าคุณอ่ะจะรถผิดคัน
ใช่ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ฉันจำรถผิดคัน เกือบซวยแล้วเรา ดันไปเจอเจ้าของรถตัวจริง แต่เกือบได้ตังค์มาใช้แล้วเชียว
สรุปรถคันนี้เป็นของพี่เหรอคะเนี่ย
ใช่รถพี่เอง ดีนะที่พี่อยู่ด้วยเนี่ยไม่งั้นน้องเสียเงินฟรีแน่ๆเลยเดี๋ยวนี้พวกมิจฉาชีพอ่ะมีหลายรูปแบบจริงเลย
โชคดีนะคะที่พี่มาเจออะไม่งั้นหนูคงต้องจ่ายเงินให้เขาไปแน่ๆเลยอะ
ใช่ครับแสดงเสมือนเจ้าของรถตัวจริงเลยพูดซะพี่เชื่อเลยเมื่อกี้เนี่ย
จริงค่ะพี่เขาพูดเสมือนเจ้าของรถตัวจริงเลยอะ
ขาน้องยังเจ็บอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
พี่ว่านะถ้าเรียกรถพยาบาลนะคงนานอ่ะเดี๋ยวพี่ไปส่งโรงพยาบาลดีกว่าไหม
หนูต้องขอบคุณพี่มากๆนะคะถ้าไม่ได้พี่หนูคงแย่แน่ๆเลยเจ็บทั้งตัวแล้วก็เกือบจะเสียเงินอีกอะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่พาน้องไปส่งโรงพยาบาลเดี๋ยวจักรยานเนี่ยเดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อน
ค่ะ
ไปขึ้นรถเลยเดี๋ยวพี่ไปส่ง
ค่ะ